สวัสดีครับลูกค้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ เป็น โกดังอีกที่หนึ่งนะครับออยู่ใกล้กับสี่แยกคลองขุดนะครับ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะนี่ครับธนาคารกรุงเทพตรงนี้นะ นะครับเยื้องๆกับบิ๊กซีบางพลีนะครับ ก็ออฟเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับรถหมดสัญญาเช่าบริษัท RDD Car Center นะครับ นี่นะครับภายใต้บริษัทนะครับ อาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะครับ ลูกค้าวันนี้ออฟมีตัวทีเด็ดตัวขายดีและตัว rare นะครับ เป็นเจ้า Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะ นี่สีเทานะครับ หรือพูดง่ายๆว่าสีบรอนซ์เงินนะครับ นี่เดิมโรงงานนะ อันนี้ สภาพสวยเลยนะครับ ลูกค้า นะครับเดี๋ยวออฟแจ้งตำหนิให้นะครับ มีตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับรถทุกคันนะครับ มีแต่คนชมว่าสวยนะครับ แต่ออฟแจ้งตำหนินะครับอ่า คือรถอ่ะมันสวยลูกค้าชอบอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องตำหนิบางทีเราไม่พูดถึงกันนะครับ แล้ว มันจะมีปัญหานะครับ วันที่ลูกค้ามาดูรถนะครับ เราแจ้งล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เวลาลูกค้าทราบข้อมูลนะครับ เราก็อาจจะมีการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าตัดสินใจมาดูรถหรือ จองมัดจำนะครับ แบบออนไลน์นะครับ แล้วมาดูรถทีหลังเนี่ยเราจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านมาไกลนะ นี่ครับกทนี่เลยนะครับสามสามหนึ่งสี่นะ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟทั่วไปนะครับไฮโดรเจนนะครับ มี ตัวนี้นะครับเป็นอ่า แอล อี ดี Daytime นะครับ อันนี้ off start รถนะ แต่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างตอนช่วงกลางวันนะครับ ก็เป็น Daytime Running Light นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจก มองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ ลูกค้านี่ครับ เป็นกุญแจ keyless นะ ตัวนี้กุญแจครบๆด้วยนะครับสองดอกนะ นี่ครับกุญแจครบๆเลยนะครับ ลูกค้า สองดอกนะครับ ภายในนะครับตัว หนึ่งจุดหก นะครับ จะเป็นแบบ เบาะนะครับ สีไข่ไก่นะครับ หรือสีเบจนะครับผมประมาณนี้นะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวต้องทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งรถยังไม่ได้ทำการ detailing นะลูกค้า เพราะว่ารถเราก็ ไม่ได้ detailing ทุกคันนะครับ ก็ ก่อนส่งมอบนะครับ เราจะทำการเก็บงานนะครับ detailing ให้ สวยๆงามๆอยู่แล้วนะครับผม ด้านหลังนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้านี่ นะครับ มี นะครับ จุดนะครับ ยู เอส บี นะครับ ไว้ชาร์จตรงอ่าคอนโซลกลางนะครับสองจุดนะลูกค้าแล้วก็ ตัว พรมนะครับ หลังคาเนี่ยก็คือจะสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะ แล้วก็พวก detail ตรงประตูเนี่ยก็จะมีตัดด้วยด้วยสี เดียวกับตัวเบาะนะครับ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะ เลขไมล์คันนี้นะครับลูกค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเราการันตีอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับผมตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะให้ออฟเช็คได้นะครับว่ามาจากหน่วยงานไหนเพราะว่า จากบริษัทของออฟเนี่ยครับจะเป็นผู้ให้เป็นรถเช่ารายใหญ่นะครับกับหน่วยงานนะลูกค้าก็สามารถเช็คได้เลยว่า หน่วยงานที่เช่ารถคันนี้กทนี้คือหน่วยงานไหนนะครับรวมไปถึงขอประวัติ ไฟล์การเข้า maintenance ระยะเช็คศูนย์กับออฟได้นะนี่คือข้อดีนะครับของรถหมดสัญญาเช่านะครับลูกค้าก็จะได้ นะครับรู้ด้วยว่ารับการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างนะครับเพราะว่า อ่าพวกนี้เราจะบังคับการเข้าศูนย์นะครับนี่ เท่ากับว่าลูกค้าก็ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนว่าใครเป็นผู้เช่ารถมือหนึ่งป้ายแดง นะครับระยะ service เป็นยังไงด้วยนะครับนี่ จอก็จะเป็นแบบนี้นะยังไม่ได้เป็น touch screen นะครับลูกค้าแล้วก็แอร์ก็เป็น manual ทั่วไปนะ แล้วก็พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันที่ ควบคุมตัวเครื่องเสียงนะครับลูกค้าแล้วก็กระจก ไฟฟ้าพับได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังด้วย อ่านะครับ ห้องเครื่องนะครับนี่ครับ น็อตนะครับเดิมๆเลยไม่มีการถูกถอดนะครับหรือประแจนะครับนี่เรียกได้ว่าไม่เคยผ่านประแจของช่างชายใดมาก่อนนะครับนี่ ซอกนะครับ น็อตคมๆทุกตัวนะลูกค้านี่ครับตัวนี้เม็ดอาร์คเบ้าโช้คนะครับเดิมโรงงานนะ นี่ครับ คานเดิมหมดเลยนะครับลูกค้านี่ครับน็อตดำที่ยึดฝั่งตัวคานหน้านะครับ คมๆเลยนะไม่มีถูกแกะออกเลยนะ เพราะเราเน้น รถที่โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักนะคำว่าไม่มีชนหนักก็คือไม่มีชนเข้ามาถึงตัวคานตัวโครงหม้อน้ำนะครับ ร่องรอยภายนอกอย่างเงี้ยพวกไฟบงไฟเบอร์อย่างเงี้ยโอเคเป็นร่องรอยอาจจะโดนขูดสะเก็ดหินนะครับขูดบ้างนะครับอันนี้เราเรียกว่าไม่ชนหนักนะลูกค้าเพราะว่าตัวนี้เราเก็บงานให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับเราดูที่โครงสร้างนะครับตัวรถนะครับเครื่องยนต์เกียร์ระบบเลี้ยวระบบเบรกนะครับช่วงล่างเนี่ยสำคัญนะเวลารถ หมดสัญญาเช่าหรือรถมือสองนะครับเนี่ยพวกนี้เราตรวจสอบได้เลยครับโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ออฟมีใบตรวจคันนี้ออฟมีใบตรวจให้แล้วนะครับลูกค้า อ่า มีใบตรวจของ คนเข้ามาตรวจรถนะครับเป็นบริษัทเอกชนเลยนะออฟมีไฟล์ให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะตัวนี้ นะครับเราก็มีให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าออฟเคยส่งคันนี้ ตรวจแล้วนะครับได้ห้าดาวเลยนะอ่าเดี๋ยวออฟถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยทั้งประวัติทั้งตัวสำเนาหรือว่าตัวไฟล์ ตัวที่ตรวจสอบ ของ เช็ครถนะครับจากบริษัทเอกชนเนี่ยออฟส่งให้ลูกค้าดูได้นะคันนี้พร้อมเลยมีทุกอย่างนะครับทั้งประวัติการ maintenance นะครับ สำเนานะครับแล้วก็ตรวจรถด้วยนะครับคันนี้เขาบางคันเราก็ไม่ได้ตรวจนะอ่าอันนี้ออฟ สั่งให้เขาตรวจรถด้วยคันนี้ก็มีครบเลยนะครับลูกค้าสบายใจได้นะ อ่ามาน็อตฝั่งนี้ครับนี่ครับเดิมๆเลยนะฝากระโปรงแท้โตโยต้าเลยนะครับมีแผ่นกันความร้อนให้นะครับ นี่พวกนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยครับนี่ครับ ยาแนวตรงนี้นะครับซีลตรงนี้ลูกค้าอย่าตกใจนะอันนี้คือรอยป้ายจากโรงงานนะ รอยป้ายจากโรงงานเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะ ถ้าแบบว่า เป็นขาวๆหน่อยนะครับสีใหม่ๆนะครับป้ายเนี้ยบๆเนี่ยไม่ใช่แล้วนะอ่าลูกค้าก็ อ่า ดูได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ อย่างนี้พวกรอยเม็ดอาร์ครบๆเลยนะครับ นี่นะครับใส่พงใส่พานเครื่องอันนี้ออฟสตาร์ทเครื่องนะก็เครื่องทำงานปกติแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ไปดูกันที่ฝากระโปรงด้านหลังกันบ้างนะครับนี่ ฝากระโปรงด้านหลังครับ เดิมๆนะครับเดิมๆโรงงานอีกแล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับร่องน้ำนะจุดเมคอาร์คเนี่ยครับตัวเนี้ย นะครับเดิมๆเลยนะ อยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คนี่เป็นไง สวยๆนะครับนี่ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือครบนะครับนี่ ยาแนวป้ายนะครับ ด้านหลังยาแนวป้ายเดิมโรงงานหมดนะครับลูกค้า นี่ สวยๆเลยนะครับ รถ เราเน้นเดิมๆนะครับนี่ ออกศูนย์ป้ายแดงก็ เป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ให้ผู้เช่าเลยอ่า ฝาถังน้ำมันนะครับรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะหรือ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปก็ออฟก็มองว่า ถ้าลูกค้าวิ่ง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า เนี่ยก็โอเคเลยนะครับ ในระยะยาวนะเราอันนี้เราพูดกันตรงๆนะครับ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ ก็ได้ความประหยัดนะแต่ว่า ใช้นานไปอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะกัดซีลกัดอะไรได้นะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบไปว่าน้ำมันไม่ดีนะลูกค้าก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าทุกอย่างมันทำมารองรับแล้วแต่ว่าพวกยางพวกการเสื่อมอย่างเงี้ยครับ เวลาเราใช้นานๆก็อาจจะ ถูกกัดหรือเสื่อมสภาพได้เร็วกว่านะครับก็เน้นเป็นเติมเป็น เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า นะครับลูกค้า นี่ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เรา ดูแบบสวยๆไปแล้วนะครับ เรามาดูตำหนินะครับออฟจะบอกตำหนินะครับเสมอเลย นี่ ประตูหลังซ้ายนะครับมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับลูกค้า ออฟไม่อยากให้เก็บนะครับคือความหมายที่ไม่อยากเก็บเนี่ยอย่างเงี้ยรอยขนแมวเนี่ยครับถ้าลูกค้าสังเกตเห็นนะอาจจะแบบ มันสว่างอาจจะเห็นไม่ชัดนะ มันมีรอยขนแมวนะซึ่งมันไม่กินเนื้อแลกเกอร์ไม่กินสีเนี่ยมันขัดออกนะลูกค้าแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันขัดไม่ออกนะมันน่าจะกินเนื้อแลกเกอร์ไปมันจะเป็น ถ้าเราซูมเข้าไปมันจะเหมือนจุดใหญ่นะนี่แต่ถ้าเราเป็นอย่างนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับจุดเล็กๆตรงมือจับนะครับตรงนี้ ออฟไม่อยากทำสีนะครับเพราะว่าถ้าทำสีมันจะเป็นสีทำทั้งบานเลย นะครับพอทำทั้งบานมันไม่ได้สีเดิมละ ถ้าเป็นจุดที่มันไม่ได้น่าเกลียด เกินไปครับออฟอยากให้มันเป็นสีเดิม ของตัวรถโรงงานนะครับลูกค้าอันนี้ก็แต่ว่าก็อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะออฟมองว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวออฟเอาสีแต้มได้แต่ไม่อยากทำทั้งบานไม่ใช่ไม่อยากทำให้นะลูกค้าคืออยากให้มันสีเดิมที่สุดนะครับแล้วก็จะแต้มสีให้นะครับอ่าแล้วก็จะมีตรงนี้ครับ พวกตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์นะลูกค้า มันเป็นสติกเกอร์ขอบกระจกนะมัน มันเหมือนมีรอยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยครับ ร่อนๆขูดๆตรงนี้นะ ก็แจ้งลูกค้าไว้ไว้เลยนะครับมันเป็นตัวสติกเกอร์นะลูกค้านะนี้มันเป็นตำหนิของคันนี้นะ เออ แล้วก็ด้านนู้นยอดสังเกตนะ นี่ครับ มีฝั่งนี้มันเป็นสติกเกอร์เนี่ยครับ อันนี้นะอันนี้ก็เป็นตำหนินะครับของรถมือสอง นะครับหมดสัญญาเช่าเนาะแต่อย่างที่บอกครับเรา ถ้าเราไปใช้งานเนี่ยตำหนิพวกนี้มันไม่มีผลนะครับ นะครับอย่างให้ที่ดูหรือโฟกัสก็คือโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้ นะครับช่วงล่างไม่เป็นสนิมนะครับเครื่องยนต์ใช้งานปกติ ระบบเกียร์นะครับระบบช่วงล่าง ตัว ปีกนงปีกนกพวกนี้ มันต้องสมบูรณ์นะลูกค้า กับตำหนิพวกนี้บางทีเราไปเก็บงานหรือไปทำได้อะนะครับ แต่รถโครงสร้างถูกชนมาดัดแปลงมาอย่างเงี้ยมันมันผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ หนักกว่าพวกจุดเล็กๆพวกนี้นะเรามองอย่างนี้นะครับ ก็ คันนี้นะครับ เป็นอะไรที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นรถเก๋งขนาดกลางที่ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับตัวท็อปด้วยปี สองพันสิบแปด นะ ก็อยากให้ ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับลูกค้าที่กำลังหารถนะครับประเภทรถเก๋งกลางไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ออฟบอกตำหนิไปบ้างแล้วนะครับแต่โดยรวมนะครับ โครงสร้างสวย ฝากระโปรงสวยนะครับนี่ภายในโอเคนะครับนี่คันนี้นะครับ Toyota นะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะครับออฟเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน นิดๆนะครับ เลขไมล์กำลังดีนะครับ ราคาพอโอเคเลยนะครับเอามองว่าราคาเนี่ย อาจจะถูกกว่าในตลาดด้วยอ่ะนะครับนี่กับรถสภาพนี้นะบางทีอ่า ของออฟอ่ะมันเป็นต้นน้ำนะจะสังเกตว่ารถพวกนี้ออกไปข้างนอกก็จะเยอะนะครับ เราก็จะไปเก็บงานก็อาจจะมีราคาที่อาจจะบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ของผมมันเป็นต้นน้ำนะลูกค้าถ้าลูกค้าลองศึกษาดีๆของผมอ่ะ ข้างนอกอะมาเอาจากผมอะค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เราก็จะมีรถที่เป็น retail ก็จะ ส่งให้ลูกค้าที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะราคานี้ซื้อสดไม่มีแวตแล้วนะครับลูกค้าราคานี้นี่ เน้นๆแบบนี้เลย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะซื้อสดนะครับ โอนเล่มให้ด้วยกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าลูกค้าเราเครดิตดี ฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ไฟแนนซ์นั้นๆกำหนดนะครับแล้วก็ตัวดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะ เน้นย้ำนะครับถ้าเป็นระบบไฟแนนซ์นะครับเราจะแถมประกันปสองบวกให้ลูกค้านะครับ ที่แถมปสองบวกให้ลูกค้าเนี่ยเพราะว่าคันนี้ยอดจัดไม่ถึง สี่แสน นะลูกค้า ก็จะแถมปสองบวกให้ นะครับแต่ถ้าคันไหนที่ยอดจัดเกิน สี่แสน เนี่ยเราจะแถมประกันชั้นหนึ่งให้เฉพาะจัดไฟแนนซ์นะเฉพาะจัดไฟแนนซ์นะซื้อสดออฟ เราไม่มีแวตแล้วก็แถมค่าโอนให้อยู่แล้วนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อออฟมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยเดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อในทุกๆช่องคอมเมนต์ของทุกแพลตฟอร์มนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ต้องรีบนะครับที่นี่นะครับเซลล์เยอะ รถรุ่นนี้ก็เริ่มน้อยลงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจครับวางมัดจำจองไว้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาดูรถก็ได้นะครับรถรุ่นนี้ออฟจัดกับลูกค้าจองออนไลน์มาเห็นรถวันรับรถ ก็หลายท่านแล้วนะครับ มั่นใจออฟได้แน่นอนครับดูรีวิวเก่าๆได้เลยแล้วก็ยังไงแล้วฝากไว้ด้วยนะครับเจอรถสวยๆนะครับก็ต้องรีบกันแล้วครับเพราะว่าเซลล์เยอะลูกค้ามีความต้องการก็เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันกับรถที่เราเล็งไว้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามออฟนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ